ครับ <coughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้รายงานพิเศษจากนอกสถานที่นะ บรรยากาศในช่วงนี้เดือน เข้าเดือนเมษายนเนี่ยประเทศ อเมริกาแล้วก็ทางยุโรปเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็น ช่วงฤดูใบไม้ผลิเอ้ยไม่ใช่ดินะเออถูกต้องนะใบไม้ผลิสปริง อากาศก็จะเย็นสบาย ทางยุโรปอาจจะยังหนาวๆอยู่บ้างนะฮะแต่ว่าทาง ทางแคลิฟอร์เนียเนี่ยอากาศจะสวยนะครับช่วงนี้เย็นสบายลมพัด นะคือไม่ไม่หนาวเกินไปแล้วก็ไม่ร้อนเกินไป แล้วก็แมกไม้ต่างๆก็จะเขียวชอุ่มนะปีนี้มีฝนตก ย้ำเข้ามาช่วงเนี่ยปลายเดือนมิถุนาเอ่อมีนาคมเนี่ย ก็ทำให้ความรู้สึกบรรยากาศมันสดชื่นนะอากาศเย็นสบายนะ ใครอยากจะมาเที่ยวทางซานฟรานซิสโกเนี่ย ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากเมษาพฤษภาเนี่ย คือมันจะไม่ร้อน อันที่จริงเนี่ยนะแคลิฟอร์เนียนี่จะดีกว่าที่อื่นตรงที่ว่าหนาวก็ไม่หนาวจัด ร้อนก็ไม่ร้อนจัดนะ พูดเรื่องอากาศเรื่องความเป็นไปของโลกเราเนี่ยวันนี้เนี่ย ก็มีเรื่องจะเล่าให้พี่น้องได้รับฟัง เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะเกิดขึ้นนะแต่ว่าสำหรับคนรัสเซียเนี่ยถ้าเราดูหนังเนี่ย นะแล้วก็บังเอิญผมได้รู้จักคนรัสเซียเนี่ยก็คือนิสัยเนี่ยนะมันจะหามๆหน่อย คือคล้ายๆว่าไม่กลัวมันอะไรก็แล้วแต่กล้าเสี่ยงกล้าลุยนะ นะ เทคโนโลยีรัสเซียพี่น้องเห็นไหม มันจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะเครื่อง เครื่องมันไม่ดีปุ๊บนี่ทุบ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 เดี๋ยวมันก็ดีเองอะไรเงี้ยไม่ต้องอธิบายแบบวิทยาศาสตร์มากอันนี้เป็นเรื่องที่เราพูดกันเล่นๆถามว่ามันจะเป็นอย่างนั้นทั้งหมดไหมก็ไม่เชิงหรอกนะคนรัสเซียที่เก่งนะ ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนี่ก็เยอะนะ นะครับแต่ว่า เมื่อถึงนิสัยของการจัดการต่างๆเนี่ยความห่ามแบบรัสเซียเนี่ยมันมีจริงนะพี่น้องวันนี้ก็เลยมีข่าวเนี่ย นะ ก็คือเรื่องที่ทหารรัสเซียเนี่ย นะไปเขาไปยึดที่ไอ เตาปรมาณูนะ กัมมันตภาพรังสีไอ้นิวเคลียร์นะนะ ซึ่งมันเคยเกิดเหตุ นะก็คือที่เชอร์โนบิลนะ เชอร์โนบิลเนี่ยนะมันก็เป็น เป็นตอนนี้นะเป็นเมืองที่อยู่ทางตอนเหนือของ กรุงคีฟนะครับ เรียกว่าตอนนี้นี่เขาแยกส่วนเลยว่าห้ามคนไปอยู่ห้ามคนไปอยู่เลยนะแล้วเตาปรมาณูนิวเคลียร์ตรงนั้นเนี่ย ก็เป็นเขตแดนที่ยังถือว่าเป็นอันตรายนะเป็นของยูเครนนะ ซึ่งถ้านับขึ้นไปนะครับ ห่างจากกรุงคีฟเข้าไปนี่ ประมาณเก้าสิบกิโลเมตรนะ ก็ไม่ไกลนะเก้าสิบกิโลเมตรเนี่ย แล้วก็ ขณะเดียวกันเนี่ยถ้านับขึ้นไปทางเบลารุสนะครับเมืองที่ใกล้ที่สุดของเบลารุสเนี่ยซึ่งอยู่ข้างบนไปเนี่ยนะ ก็ห่างไปแค่นะหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรจากเมือง เอ่อที่ชื่อว่าโกเมลนะครับโกเมล เนี่ยมันอยู่ตรงเขตแดนนี่แหละครับนะตรงเขตแดนนี่เลย นะ ทีนี้ทหารรัสเซียตอนเขาจะบุกมายึดกรุงคีฟเนี่ย เขาก็นะยกพลมาจากเบลารุสนะ ข้ามประเทศเข้ามาเนี่ยนะข้ามแดนเข้ามาแล้วก็มายึดตรงนี้ได้วันแรกเลยเชอร์โนบิลเนี่ย กะว่าจะเข้ามายึดกรุงคีฟนะเมืองหลวงของยูเครนที่อยู่ทาง ใต้ลงมานะ ปรากฏว่าถึงวันนี้นะผ่านมาแล้วสามเดือนกว่านะ <laughs> ยึดไม่ได้เลยต้องถอยครับ แต่สาเหตุที่ถอยนะครับอ้างว่าเป็นข้อตกลงเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ ข้อตกลงว่านะ จะหยุดยิงชั่วคราวให้คนได้ถอยนะแต่ว่ารัสเซียเนี่ยนะครับมาบุกบุกยึด เมืองแถวทางภาคตะวันออกนะ ซึ่งก็เราก็แถวดอนบาสซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่า นะครับรัสเซียเนี่ยเขาได้มาจองไว้แล้วนะ มาจองไว้แล้วหลังจากที่พยายามที่จะตีเมืองมาริโอโพลนะแล้วก็ ไม่สำเร็จนะ ไม่สำเร็จวันนี้ก็โดน ยันถอยกลับไปนะ นะ เนี่ย แล้ว บริเวณที่เขายึดได้นะตอนนี้เนี่ยก็พยายามจะอยู่แถวนี้ดอนบาสแถวนี้ครับเมืองดอนเนตสแล้วก็ลูฮานส์นะครับสองเมืองเนี้ยก็เป็นเขตแดนทางตะวันออก นะครับ ทีนี้ก็เรียกว่ากินทางด้านตะวันออกตะวันออกของยูเครนแล้วก็นะทางใต้นะ ก็ลุกคืบเข้ามาไครเมียที่ได้ยึดเอาไว้แล้วก็จะคุมทางทะเลเนี่ยนะ นี่คือแผนของปูติน ถึงวันนี้นะต้องถอยมาอยู่ตรงบริเวณ ทางตะวันออกแล้ว นะครับเรียกว่าทางเหนือเนี่ยรู้สึกจะไม่ได้ผลนะครับจะบุกกรุงเคียฟก็ท่าทางจะลำบากเพราะยิ่งนานวันเข้าเนี่ยนะครับไอ้ที่ตายไปก็เยอะนะ ที่สูญเสียไปก็มากนะเศรษฐกิจนี่เสียหายหนักวันนี้ก็พยายามจะถอยก่อนนะ แต่ว่าสไตล์ปูตินไม่มีใครไว้ใจนะครับว่าจะถอยตลอดไปนะ นะโดยเฉพาะทาง ยูเครนเนี่ยนะ ก็เตรียมการพร้อมว่าคิดว่านะปูตินน่าจะกลับมาบุกอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชอร์โนบิลเนี่ยนะณจุดนี้เนี่ย นะ มันน่าสนใจฮะ ตามข่าวเนี่ยนะ เขาก็บอกว่า มันบ้าคลั่งนะไอไอไอตัวรัสเซียเนี่ยคือสไตล์ สไตล์รัสเซียเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันจะหามหามเห่อเห่อแล้วก็บางทีก็ ติดจะไม่ค่อยจะเป็นวิทยาศาสตร์เท่าไหร่นะ เราลองดูข่าวนะครับ เชอร์โนบิลนะครับ ถ้าเป็นข่าววันนี้เนี่ยนะ ก็เป็นเรื่อง นะที่ ยอมถอนตัวออกจาก เชอร์โนบิลเนี่ยนะแล้วก็ยกพลหนีออกไปละแต่ปัญหาก็คือว่าขณะที่ถอนตัวออกไปเนี่ยนะ มันมีข่าวกันว่าทหารรัสเซียเนี่ย มีอาการป่วย ซึ่งเป็นอาการป่วยในทำนองที่ เรียกว่าเป็นอาการของคนที่ ได้รับกัมมันตภาพรังสี นะครับก็ส่งเข้าไปรักษาตัวที่ นะเขตแดนก็คือทางฝั่งเบลารุสซึ่งเป็นพันธมิตรกันนะ เนี่ย ทีนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะ ตอนนี้นะได้ข่าวว่ามีการถอนออกไปเป็นส่วนใหญ่เกือบจะหมดแล้วเนี่ยนะเพียงแต่ว่า นะบางคนก็ยังไม่ค่อยจะแน่ใจเท่าไหร่ว่าเอ๊ะมันจะนะส่งมอบอะไรคืนมาให้ กระทรวงพลังงานของยูเครนเป็นเรื่องเป็นราวหรือยังเนี่ยเพราะอาจจะยังมีเจ้าหน้าที่ หรือทหารของทาง รัสเซียอยู่ในบางส่วนนะ ทีนี้การที่ เขาแน่ใจว่าค่อนข้างจะมีการนะเจอสารกัมมันตภาพรังสีเนี่ย นะ ก็คือว่านะ พฤติกรรมห่ามๆที่ผมว่าเนี่ย นะ เนี่ย คือดันดันนะเข้าไปแล้วไปยึดครองเนี่ยแทนที่จะทำตัวแบบระมัดระวังนะไอ้เขตที่มันมีกัมมันตภาพรังสีอย่างเงี้ยคนก็ยังไม่ให้ไปอยู่ พอไปยึดเชอร์โนบิลได้ปุ๊บเนี่ยครับมันก็ไปตั้งฐานกันอยู่แถวนั้นแล้ว นะ บังเอิญว่ามันเซ่อนะ หรือหามยังไงไม่รู้ไปขุดหลุมนะ หลุมหลุมเพาะนะนะ ขุดไปในดินดินตรงไหนครับบริเวณเขาเรียกป่าแดงนะซึ่งป่าแดงเนี่ยมันเป็นบริเวณซึ่ง นะต้นไม้เนี่ยอยู่ๆขึ้นมาเป็นสีแดงฮะ เขาเชื่อว่านะคือ กัมมันตภาพรังสีมันลงในพื้นดินแล้วมันอยู่ในนั้นนะ ฐานรัสเซียดันไปขุดฮะ ไปขุด นะ พอไปขุดปุ๊บทีนี้ก็อาการป่วยมันเริ่มปรากฏครับทีนี้ก็เอากันใหญ่ คนยูเครนเนี่ยก็หัวเราะว่าไอ้บ้าพวกนี้นะ นะบริเวณนั้นเนี่ย ใครจะอยู่ก็ไม่ได้ใครจะไปทำอะไรเขาต้องระมัดระวังอย่างมากไอ้พวกที่ไปขุดหลุมเพาะต่างๆเนี่ย ก็บังเอิญว่าไม่ใส่ชุดป้องกันสารกัมมันตภาพรังสีอะไรเลยนะฮะ เนี่ย ทีนี้ความกังวลตรงนี้ก็คือว่า ตอนนี้ทาง ยู เอ็น นะ ทาง ยู เอ็น เนี่ย <coughs> เขาก็ ไม่ค่อยจะมั่นใจนะ ก็เลยต้องเข้าไปนะไปดูกันหน่อยว่าเอ๊ะยังไงเนี่ยมันถอยออกไปแล้วเนี่ย นะมันมันขโมยอะไรออกไปด้วยหรือเปล่ามันทำร้ายอะไรหรือเปล่านะ แล้วการระบาดการเขาเรียกอะไรนะ การแผ่นะของกัมมันตภาพรังสีเนี่ยอยู่ในจุดอันตรายหรือไม่นะ แต่ข่าว Wall Street Journal เนี่ยบอกว่ารัสเซียเนี่ย นะยกการควบคุมบริเวณนี้นะครับให้กับทาง ยูเครนแล้วนะฮะ จริงๆถ้าว่าตรงนี้เนี่ยนะ เชอร์โนบิลเนี่ยถ้ามันเกิดนะการระบาดระเบิดอะไรขึ้นมานี่ต้องถือว่าเป็น เป็นปัญหาร่วมของคนทั้งยุโรปเลยนะเหมือนที่มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบหกเดือนเมษายน หนึ่งพันแปดร้อย เก้าร้อยแปดสิบเจ็ดนะสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะ เนี่ย นะ มันเคยระเบิดขึ้นมาแล้วแล้วก็ผลกระทบมันนี่หนักเลยนะตอนนั้นนะ เข้าใจว่า ตอนนั้นนะครับรัศมีของการกระจายออกไปถึง นะ สิบแปดจุดหก ไมล์นะครับสิบแปดไมล์นะ โอ้อันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นไอเตาปรมาณูไฟฟ้านะมันใหญ่มากมันกว้างมากตรงนั้นนะครับนะ เนี่ย ก็ตอนนั้นเขาบอกว่านะปัญหามันคือดีไซน์มันมันมีปัญหาบกพร่องอยู่แล้วก็นะเป็นความบกพร่องของมนุษย์ด้วย นะครับ เดี๋ยวไปดูข้อมูลตรงนี้นิดหนึ่งพี่น้องครับ แป๊บนะดูข่าวเพิ่มอีกนิดนะ แน่นอนครับพอมันเกิดเหตุอย่างนี้เนี่ยนะครับหน่วยหน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของ ความปลอดภัยเกี่ยวกับ กัมมันตภาพรังสีนิวเคลียร์เนี่ยนะ ก็ต้องเข้าไปดูนะครับ ต้องเข้าไปดู เนี่ยเรื่องพวกนี้ตามองไม่เห็นนะบางทีไม่มีกลิ่นด้วยนะยุ่งเลยนะ มันเกิดขึ้นทีเนี่ยเพนตากอนก็ นะ ไม่สงเอ่อรู้สึกจะไม่ค่อยเชื่อนะว่า นะทหารรัสเซียเนี่ยมีอาการป่วย เกี่ยวกับการรับสารกัมมันตภาพรังสีเนี่ยนะ อันนี้มันอาจจะเป็นแผนนะแต่ทางเพนตากอนไม่เชื่อนะ อาจจะเป็นแผนนะในความพยายามที่จะ refit นะจัดทัพกันใหม่ resupply นะ เติมเสบียงเติมนะ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเข้าไปเพราะว่าที่เอาเข้าไปเนี่ยนะโดนทำลายซะเยอะ ทัพก็ขวัญกระเจิงนะวันนี้คงจะตั้งทัพเข้าไปใหม่ นะครับ อืม คงไม่ใช่ปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นหลักหรอกนะ หรือว่าจะมี emergency อะไรเกิดขึ้นที่เชอร์โนบิลหรอกนี่อเมริกาไม่เชื่อนะครับเพนตากอนฝ่ายการทหารไม่เชื่อ นะเพราะพลาดพลั้งแล้วทำอะไรไม่ได้วันนี้ก็ถอยไปก่อนนะอีกอย่างอยู่ในช่วงการเจรจาก็นะทหารก็อ่อนล้านะชนะก็ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยเข้ากรุงเทพไม่ได้ นะ อืม นะ ก็จริงๆตั้งแต่รัสเซียเข้าไปยึดวันแรกนะวันที่ยี่สิบสี่เลยนะเชอร์โนบิลเนี่ยเข้าไปปุ๊บก็ยึดได้เลยเนี่ยนะ คนก็เป็นกังวลกันว่าไปแล้วมันจะทำให้นะ เกิดเหตุอะไรกันหรือไม่อย่างไร ก็อันนี้นะครับเรื่องของความห่ามของรัสเซียนะเป็น เป็นเรื่องที่ผมเองก็เป็นกังวลเหมือนกันนะนะ แต่ว่าสิ่งที่มันสะท้อนครั้งนี้ก็คือว่าความห่ามความไม่ประณีตในการจัดการต่างๆของรัสเซียเนี่ย นะไปทำให้ให้เกิดความพ่ายแพ้ใน การรบที่ประเทศยูเครนเนี่ยชัดเจนมาก นะการวางแผนที่ใช้ไม่ได้แล้วยุทธการสมัยใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนไปพี่น้อง การวิเคราะห์ข่าวนะยุทธศาสตร์ทางการทหารเนี่ย สมัยนี้เขาบอกว่าไอ้ประเภท เอากองทัพตราทัพเข้าไปแล้วก็นะมีอากาศมีบกนะหนุนเรื่องกันเข้าไปเนี่ย นะ ครั้งนี้เนี่ย ปรากฏรัสเซียล้มเหลว ที่ล้มเหลวมันเป็นเพราะอะไรเนี่ย เครื่องบินไปก็ไม่รู้จะไปทำลายตรงไหนเพราะค่ายทหารเนี่ยนะมันไม่ใช่มาตั้งหน้าประจันบานกันนะเครื่องบินเข้าไปปุ๊บก็โดนยิงสอยร่วงด้วยก็ไม่พอนะ ไอ้ที่ไปแล้วไประเบิดเนี่ยระเบิดผิดที่ก็มีอยู่เยอะนะ แล้วการเข้าไปกำราบไปปราบนะกองทัพของทหารรัสเซียเนี่ยยกพลตามถนนไปเนี่ย นะมันก็รถก็ไปออเรียงกันยาวนะคิดว่าไปแล้วจะขู่เขานะ นะปรากฏว่าเขาไม่กลัว ตัดถนนตัดอะไรปุ๊บรถไปไหนไม่ได้น้ำมันเข้าไปไกลๆปุ๊บน้ำมันไม่มีนะ resupply เงินมาเติมก็ไม่มี ก็โดนสอยเอาสอยเอาสอยเอาทหารเนี่ยทิ้ง นะ รถหนีทิ้งอาวุธหนีเยอะเลยนะมันเห็นซากอย่างนั้น แล้วมีทหารบางส่วนถึงขนาดกลับใจนะกลับตัวไปเข้ากับทางยูเครน นะครับประกาศกลับข้างเลยเพราะไปเห็นความจริงว่าไปยึดบ้านยึดเมืองเขา นะมีอีกหลายเรื่องเรื่องการทหารเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะยุทธการผึ้งที่ผมพูดไปวันก่อนเนี่ย มันเรียกว่ามันเปลี่ยนพาราไดม์ของการไปบุกการใช้ทหารแนวใหม่เลยนะ คือแทนที่จะเป็นการรุกเข้าไปใช้กำลังเยอะแล้วก็อากาศไปแล้วก็บกหนุนเข้าไปอากาศสนับสนุนอะไรเงี้ยหรืออากาศนำหน้านะ นะ แล้วก็ทัพบกลุยเข้าไปแล้วก็ไปยึดพื้นที่ มันกลายเป็นว่าถูกล่อเข้าไปปุ๊บแล้วเนี่ยนะโลนเล่นจัดการโดยวิธีการพึ่ง เทคโนโลยีสมัยใหม่ซึ่งมันมีความแม่นยำนะมันมีการสื่อสารข้อมูลแล้ว <laughs> ต้องยอมรับว่าทั้งยุโรปและอเมริกาเนี่ย เรื่องข้อมูลข่าวสารวันนี้เนี่ยมันสามารถจะบอกจุดได้เลย ทุกอย่างที่เคลื่อนไหวเนี่ยเพนตากอนรู้เรื่องหมด เนี่ย ยุโรปก็วันนี้ก็ตื่นตัวแล้วเขาก็ไม่ใช่ไม่มีเทคโนโลยีวันนี้ยุโรปนี่กลัวมากนะ กลัวมาก แล้ว อีกอันหนึ่งก็คือมีการประชุมนะ summit กันที่ ก็ประชุมใหญ่นะ ที่ อี ยู กับจีนนะเขาประชุมกันทางทาง virtual นะ ก็วันนี้ประเด็นที่ย้ำกันเนี่ยกลายเป็นเรื่องยูเครนนี่แหละ คือความสัมพันธ์เรื่องการค้าจีนกับยุโรปเนี่ยเป็นที่ชัดกันนะ ยุโรปก็ได้ประโยชน์มากจีนก็ได้ประโยชน์มาก ถ้าจะเทียบว่าประโยชน์จากการค้าขายระหว่างจีน กับรัสเซียเนี่ย สองประเทศเนี่ยมันน้อยมากอะถ้าเทียบกับนะความมั่งคั่งที่ได้จากการค้าขายกับยุโรป ยิ่งเงินรูเบิลของรัสเซียเนี่ยมันด้อยค่าลงไป อะไรทุกอย่างเนี่ยจีนเนี่ยจะยิ่งรู้ว่าการจะไปสัมพันธ์กับทาง รัสเซียเนี่ย มันจะทำให้เสียมากทางเชิงเศรษฐกิจถ้าเกิดไปตัดสัมพันธ์กับทางยุโรปยุโรปเองก็ยังหวังพึ่งอะไรหลายอย่างเพราะมันมันเรียกว่ามันผูกมัดกันมาอย่างยาวนาน แต่วันนี้เมื่อมันเป็นความมั่นคงโดยเฉพาะปูตินนี่ทำให้ทางยุโรปได้เห็นว่าความมั่นคงนี่สำคัญมาก ก็เลยต้องไปบีบจีน นะครับไปบีบจีนแต่เขาก็นะ แม้ว่าจะมีคำมั่นสัญญาใดๆจากจีนเนี่ยก็ดูเหมือนว่าทางยุโรปทาง อี ยู เนี่ยค่อนข้างจะรู้ทันว่าจีนกับรัสเซียโดยยุทธศาสตร์ใหญ่เนี่ยต้องการเป็นใหญ่เนี่ย ก็จะต้องหาทางจับไม้จับมือแตะสัมพันธ์กันให้ได้ไม่ยอมทิ้งจีนจะเอาสองทางเศรษฐกิจการค้าก็จะเอาความสัมพันธ์กับจีนเพื่อนะถ้าจะรุมอเมริกาเนี่ยก็ต้องจับมือกับรัสเซีย เมื่อเป็นอย่างนี้นะ ความสัมพันธ์ทางการค้าเนี่ยวันนี้มันจะโดนบีบอย่างหนัก จริงๆเนี่ยเมื่อปี สองพันยี่สิบ การตกลงทำความสัมพันธ์ระหว่าง อี ยู นะกับจีนเนี่ยในด้านการค้าเนี่ย มันโอ้ใหญ่เลยนะใหญ่เลยนะ ช่วง โควิดเข้าใหม่ๆพอดีเลยเนี่ย นะ แต่ปรากฏว่าพอปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้หยุดทุกอย่างไว้เลยหยุดเลยฮะ โลกไม่ไว้ใจจีนยุโรปไม่ไว้ใจจีน นะ เมื่อไม่ไว้ใจเนี่ยมาถึงเวลานี้รัสเซียโผล่ขึ้นมาเนี่ยแล้วเป็นภัยในเชิงความมั่นคง ทางยุโรปก็ต้องไปบีบจีน วันนี้สีจิ้นผิงก็ต้องวางท่าให้ดีนะ นะในการเจรจาใดๆเนี่ยจีนเนี่ยก็ยังเป็นจีนคือวันนี้ บอกว่าอย่าบีบให้เราเลือกข้างไหนเลยเราไม่เลือกข้างไหนทั้งจริงมันเป็นความถูกความผิดอะนะ ก็อยากจะค้าขายกับยุโรปอยู่แต่ว่านะเมื่อโดนบีบก็คงจะต้องหาทางนะทางลับ เข้าไปช่วยรัสเซีย ซึ่งยุโรปอเมริกาก็คงจะจับตาอย่างยิ่ง นะครับถ้าพบหลักฐานใดๆที่มันประจักษ์ชัดเนี่ย นะ การถอนความสัมพันธ์หรือว่าการนะแซงชั่นจีนนี่ทำให้จีนเป็นผลเสียแล้วจริงๆเนี่ยแผนจะเป็นใหญ่ในโลกเนี่ยถ้าเศรษฐกิจ ไม่ขยายตัวต่อไปแล้วก็เกิดปัญหาภายในเนี่ยทั้งจีนและรัสเซียก็จะแย่หนัก วันนี้เราก็จะได้ดูกันต่อครับว่าชั้นเชิงต่างๆของประเทศเหล่านี้เนี่ยนะมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วจะมาเล่าพี่น้องฟังเป็นช่วงๆไปช่วงนี้อากาศดีผมก็นะ ทำงานนอกสถานที่บ้างเดินทางบ้างอะไรบ้าง ก็ วันนี้ทดสอบเครื่องมือที่เอาติดไม้ติดมือมานะ นะครับปรากฏว่าก็น่าจะหวังว่าเสียงคงจะพอใช้ได้นะ นะครับถ้าไม่มีเสียงรบกวนอะไรมากต่อไปเนี่ย นะครับเดินทางไปต่างเมืองบ้างอะไรบ้างจังหวะ ไปเยี่ยมเพื่อนฝูงเนี่ยก็จะเอาเครื่องมือติดไปด้วยนะแล้วก็จะสรุปข่าวสั้นๆอย่างนี้ให้พี่น้องได้รับทราบนะครับโอเคนะครับบุญรักษาทุกท่านครับสวัสดีครับ